สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสิงห์สหายหาสาระนะครับในส่วนวันนี้ผมก็จะมาพูดในส่วนของเรื่องเน็ต สิบ เมกนะครับสำหรับคนที่ใช้เกิน หนึ่ง ปีแล้วนะหรือครบ หนึ่ง ปีในเดือนนี้หรือเดือนเมื่อกี้นะครับของผมของผมก็เพิ่งจะครบในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มันครบวันที่ สิบสี่ นะ อันนี้ผมก็เลยไม่เติมตังค์ผมผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่อไหมก็คือรอรอจนกว่ามันจะหมดแล้วครับแล้วก็ค่อยเติมเติมตังค์เข้าไปนะอ่ะทีนี้มันบอกว่าตัดค่าบริการอ่าแพ็กเกจ อ่าเนี่ยสิบเมกโทรบวกโทรฟรีอ่าทุกเครือข่ายนะครับอันนี้ สามสิบวัน สองร้อย บาทไม่สำเร็จกรุณาเติมเงินต่ออายุแพ็กเกจนะครับใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องเติมเงินอ่าแล้วต่ออายุนะครับกดอ่าดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเก้าเจ็ดหกสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ อันนี้นี่ครับมันเตือนวันที่สิบสี่ตอน อ่าหกทุ่มสามสิบเอ็ดนะ ผมก็มาเติมตอนเช้านะครับมาเติมตังสองร้อยแล้วก็กดสมัครไปนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะ นี่ มันก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับแต่ว่ามันก็ได้สิบเมกนะผมก็ใช้ จนวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ คือจริงๆผมว่าจะลงคลิปตั้งนานแล้วแต่ว่า YouTube บล็อกผมผมก็เลยลงไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปอ่ะทีนี้มาดูในส่วนว่าผมใช้ครบหนึ่งปีจริงไหมอ่ะมาดูครับ คลิกเข้าไปปุ๊บอ่ะผมก็จะเข้าในส่วนของ เอ่อ กดวางปุ๊บ อ่ะก็จะขึ้นวันขึ้นมานะครับ อ่ะเสียงไก่ก็ นะ อ่ะโอเคครับนี่มันก็ หนึ่งปีกับหกวันนะครับ อ่ะค้างอีก หนึ่งปีกับหกวันนะครับตรงนี้ หนึ่งปีหกวัน นี่ มันก็สมัครต่อได้นะตามที่ข้อความนะฮะนี่ ข้อความในส่วนของตัวนี้ นี่ครับสำหรับคนที่ครบแล้ว อ่าก็ อ่าลองกดตัวนี้ดูครับเนี่ยมันจะมีข้อความแจ้งขึ้นมาหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองใช้สิทธิ์ได้ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งเติมเงินนะครับก็ลองกดดอกจันเก้าร้อยแล้วก็ดอกจันเก้าเก้าเจ็ดหกดูก่อนถ้ามันขึ้นข้อความบอกว่าอ่าค่า อ่าเงินเงินใน เงินในโทรศัพท์เราไม่พออะไรประมาณเนี้ย มันเลยหักแพ็กเกจไม่ได้เราก็ค่อยเติมแล้วก็มาสมัครนะครับ ก็จะประมาณในส่วนของอินเทอร์เน็ตสิบเมกนะครับสำหรับคนที่ครบหนึ่งปีแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยสวัสดีครับ